ครูลูกกอล์ฟภูมิใจ Cambridge Dictionary เลือกให้ร่วมประกาศคำศัพท์แห่งปี มีเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้เพื่อนบ้านที่น่ารักได้ร่วมดีใจ และภูมิใจไปด้วยกัน เมื่อครูลูกกอล์ฟคณาทิพย์สุนทรรักษ์เจ้าของโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษชื่อดัง ได้รับการติดต่อจาก Cambridge Dictionary ที่ประเทศอังกฤษ ให้เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมประกาศคำศัพท์แห่งปี ที่ทาง Cambridge Dictionary จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้ครูลูกกอล์ฟได้โพสต์ภาพข้อความที่ระบุเนื้อหาว่า วันนี้ลูกกอล์ฟมีเรื่องที่ตัวเองภูมิใจจะมาแชร์ ปกติลูกกอล์ฟเชื่อว่าเป้าหมายของคนเราจะเล็กจะใหญ่ถ้าเราไปถึงจุดหมาย เราก็ควรภูมิใจทั้งนั้น เรื่องมีอยู่ว่าทุกปีทาง Cambridge Dictionary ที่ประเทศอังกฤษจะประกาศ Word of the Year และปีนี้ทางทีมงานที่นี่ได้ติดต่อให้ลูกกอล์ฟเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมประกาศคำศัพท์แห่งปี ร่วมกับคนดังหลากหลายอาชีพที่นี่ เดี๋ยวจะมาแชร์คลิปนะคะ ความน่าสนใจคือคำศัพท์แห่งปีของทาง Cambridge Dictionary ก็คือ perseverance ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าความเพียร ความอุตสาหะ มันเหมือนฝันเลยที่พจนานุกรมที่เราเปิดหาความหมายคำศัพท์ ตั้งแต่เป็นเล่มหนาๆ มาจนยุคออนไลน์ เลือกเรามาช่วยประกาศ Word of the Year ในวันหนึ่ง ต้องขอขอบคุณความอุตสาหะของตนเองจริงๆ แวะมาแชร์แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ